เตะสองจังหวะขึ้นหัว เอาสองคนลุกดีกว่าสองคนนี้ขาโต เอาลุก ลุก step สามไม่วาง ดูนะดูนะ step สามไม่วาง โอเคไหมครับเวลา kick step สามเหมือนเมื่อกี้สังเกตว่าจังหวะแรกที่เราเข้าอากาศดี จังหวะแรกที่เราเข้า พยายาม พับขาเยอะๆตรงนี้แค่แปะแค่แปะนะไม่หวังผลพับขาได้ระยะและเข้าพยายามเข้าประชิดคู่ต่อสู้ให้ได้ ถ้าประชิดคู่ต่อสู้นั่นหมายความว่าถึงเขาจะถอยเราก็สามารถเหยียดขา โยนได้โอเคไหม และพยายามเข้าระดับนี้พอแปะแปะปุ้งๆเลยแปะแล้วก็ค่อยบิดอีกครั้งหนึ่ง ดู อีกครั้ง ที่สำคัญนะครับ เตะไปเรื่อยๆที่สำคัญขาแรกต้องได้ระยะขาแรกต้องเข้าระยะแล้วก็ดีด ขาแรกต้องเข้าระยะแล้วดีด อย่างนี้เข้าไปตลอดโอเคไหมครับอันที่สองอันที่หนึ่งอันที่หนึ่งขาแรกต้องเข้าระยะอันที่สองตอนที่จะดีดเตะ ตอนที่จะดีดเตะต้องอ้อมหลังศีรษะเสมอ เข้าใจไหมครับอ้อมให้ได้อย่างนี้เสมอนี่ข้อเท้าต้องอยู่บริเวณท้ายทอยติดให้ได้แล้วก็เตะผ่าน โอเคไหม ใครไม่เข้าใจบ้างสองอย่างหนึ่งเข้าให้ใกล้ก่อน ก็คือพับเข้านะครับสองตอนเตะดีดพยายามเล็งให้เลยหัว นะครับกรรมการสมัยนี้จะตกใจเห็นอะไรเลยหัวผ่านหัวมันก็กดให้ เห็นไหม มันมีโอกาสโดนหัวบ่อยนะครับ ใครไม่เข้าใจยกมือ เอาไปลุก ยืนกาดแคบพยายามยืนกาดแคบไว้ ไปเลยไปเลยรอใครรอใคร เข้าใกล้อีก เข้าใกล้อีกขอให้เตะเลยหัว
เข้าใกล้อีกทิม ต้องเข้าใกล้ใกล้อย่างนั้นแหละเข้าใกล้แบบนั้นแหละเข้าไปใกล้ ไม่เข้าขาบิดเลย เข้าไปใกล้ๆทิมเข้าไปใกล้ขาชนเออ
เห็นแล้วใช่ไหมครบเหรอ นั้น step เมื่อกี้ส่วนใหญ่เราจะนำด้วย round kick ใช่ไหมครับเราจะนำด้วย round kick แล้วก็เตะ แต้มตามที่เราจะเลือกตัวหรือเลือกท้องต่อไปนะครับวิธีการบุกจังหวะการบุกอันที่สองคือการถีบเข้าหา ตรงนี้เราพุ่งบ้าพลัง พุ่งขาโต พร้อมครับ เป็นการถีบ side kick เข้าหานะครับ ถีบ side kick เข้าหายัดก่อนนะครับถีบอัดส่งแรงถีบอัดส่งแรง ให้คู่ต่อสู้เสียหลักก่อนนะครับ ฟังดีๆนะ การชนก่อน เอาแค่ตัวเอาแค่ตัวสะโพก เอามือขวา เอามือข้างไม่เตะ พยายามจับลักษณะนี้นะครับจะ ได้ชินกับการเอามือปิดเกาะด้วย โอเคไหมในการเอามือปิดเกาะด้วยพร้อมยัดเลย ถีบยัดไปเลย ยัดออกไปเลยยัดออกไปเลย โอเคไหมครับเดี๋ยวนะแต่ ที่สำคัญ ฟังดีก่อนที่สำคัญ มันจะ แตกต่างกันกับการสไล
ครับ
ด์ กับการเตะขาหน้าครับฟังดีๆนะ สไลด์มีอะไรบ้างสไลด์ราวสไลด์ side kick ใช่ไหมครับ อันนั้นจะต้องขยับขาหลังก่อน สไลด์ราว สไลด์ down นะ สไลด์ down ต่อไปสไลด์ side สไลด์ side จับเหมือนเดิมจับเหมือนกัน สไลด์ side สไลด์ side ไม่ใช่ สไลด์ side สไลด์จำไว้ว่าถ้าสไลด์ขาหลังจะต้องขยับเข้าหาก่อน โอเคไหมครับแต่ทีนี้เป็นการเตะขาหน้าเราจะเรียกว่าขาหน้า ขาหน้าถีบนะครับ ขาหน้าถีบนำดังนั้นพยายามอย่าขยับขาหลัง ยกขาหน้าให้ได้ก่อนยกขาหน้าเห็นไหมมันขยับแล้ว นั้นการ์ดต้อง balance ดีๆยกขาหน้ากระโดดเตะ เข้าใจไหมครับยกขาหน้า วางก่อน มันขยับตลอดก่อนจะเตะพยายามฝึกตรงนี้ด้วยนะไม่ใช่พอเตะปั๊บ ขยับขาหลัง สังเกตว่าคู่ต่อสู้เราจะพร้อมอยู่ตลอดเวลาถ้าเราขยับตัวเมื่อไหร่มันจะทำให้คู่ต่อสู้ ชะงักหรือตกใจมันเหมือนเป็นการเช็คในตัวถ้าเราขยับน้อยสุดมันจะทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้นั้นถ้าเราจะเตะขาหน้าในท่าที่เราจะเตะนะครับ พุทคิกยัดเข้าไปเนี่ยพยายามอย่าขยับขาหลังยกขาหน้าเห็นไหมมันขยับขาหลังก่อน ยกขาหน้าแล้วไปเลยทำไมครับยกขาหน้าแล้วไปเลย เห็นไหมครับ พยายามพับขาเข้ามาหาตัวเยอะๆสูงๆเตะกลับเตะไปเรื่อยๆ ยกขาหน้า ให้เป็นลักษณะนี้เข้าใจไหมครับ โอเคไหมแล้วที่สำคัญ น้องๆพวกพี่ๆเห็นแล้วก็น่าจะได้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่น้องๆเวลายืนการ์ดนะครับ ยืนการ์ดแคบๆลักษณะนี้ นะครับเวลาไปแล้วไป ไป ไปเลย ปั๊บวางแล้วยืนแกะการ์ดแคบเหมือนเดิมแล้วถอยหลังวางการขยับตัวให้น้อยที่สุดวางเสร็จ ตึ๊กกลับมาเหมือนดึงเตะดึงสองครั้ง สองครั้ง ถอยหลังกลับให้ดึงสองครั้ง นะครับจำดีๆนะถ้าถอยหลังกลับและยังไม่ทำอะไรถอยหลังกลับมาเพื่อวางจังหวะตัวเอง พยายามตึ๊ดสองครั้ง จำดีๆนะแล้วพยายามจำให้ชินตัวเองถ้าถอยหลังทีเดียวเป็นไร ถอยหลังทีเดียวเป็นไร ถอยทีเดียว เป็นอะไร ถอยทีเดียวเป็นไร เป็นไรครับ เป็นดึงใช่ไหม ดึงทุกครั้งต้อง อะไร ดึงแล้วต้องเตะ จำตัวเองนะถ้าคิดจะถอยทีเดียวดึงแล้วเป้า ดึงแล้วต้อง มึงถึงไม่ได้สักที เตะดิ ดึงแล้วต้องเตะเตะดีๆเตะน้อง เห็นไหมครับไป ดึงแล้วต้องเตะสลับกัน แต่ถ้าดึงสองครั้ง ดึงสองครั้ง ก็คือดึงมาพร้อมจะเตะก็ได้ใช่ไหมครับจะขึ้นขาหน้าก็ได้เพราะอะไรการดึงครั้งเดียวระยะมันจะสั้น แต่ถ้าดึงสองครั้งเราจะมีเวลาหรือมีจังหวะที่ทำให้เราดึงห่างเขาได้ ใครไม่เข้าใจบ้าง ฮะ ขอเรียกเข้าห้องน้ำถามว่าใครไม่เข้าใจบ้างยกมือ เข้าห้องน้ำ ให้เวลา1 นาทีจับเวลา ดึง เห็นไหมครับ ทีนี้ยกทีครั้งเดียวไปลุกครับไป ยกทีเสร็จแล้วดึงตึ๊ดๆกลับมา ไปเลยไปเลยเตะเลย เข้ามาดิ ยกขาเข้ามา ยกขาเข้ามา ขาหน้า อีกทีนะ ขาหน้าอีกที เมื่อกี้เป็นอะไร เมื่อกี้เป็นท่าอะไร
พอต้องพุ่งเข้าไปด้วยนะ
เมื่อกี้มันเตะเป็นท่าอะไร
พุ่งเข้าไป
ท่าอะไร ท่าอะไร ท่าอะไร
ทิมถีบไปนี่
แต่หน้าทำอะไรแต่ไอ้นี่หมายทำอะไร ตี ที่บ้านกูเรียกเขี่ย ทำอะไรแต่ตาไอ้พี่แม็กทำอะไร ตะกี้ ถีบ ถีบบ้านมึงบีบอย่างนั้นอ่ะ ถีบแรงๆ นี่ ดูไหม อาจจะตั้งไอ้ดีแม็กลุกลูกดีแม็กลุก ตรงนี้ลุก อัด ถีบมืออัดไปเรื่อยๆ ถีบคนเดียวเลยมึงถีบคนเดียวทุกคนดู ฮะ ให้มึงถีบ ทุกคนดู ดูไปเรื่อยๆ ดูใครดูเสร็จแล้ว จ่ายตังค่าดูด้วยคนละ5 บาท ละครสัตว์เลย นั่งลง ต่างกันไหมครับต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงไหน ของดีแม็ก ถีบไหม ถีบไหม ใครว่าถีบบ้างยกมือ ใครว่าถีบยกมือสูงไอ้ยกแค่นี้ไม่เอาใครว่าถีบยกมือสูง อ่ะ ดูไม่ออกอ่ะใครว่าถีบยกมือ